สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานในเมนูการชำระเงินนะคะ ในเมนูนี้เป็นเมนูที่ใช้ในการยืนยันการชำระเงิน ทั้งในรูปแบบการโอนเงินและ COD นะคะ สามารถใช้งานได้ในแพ็กเกจ Professional ขึ้นไปค่ะ สำหรับคำสั่งซื้อที่ได้ทำการเพิ่มรายการชำระเงินเข้ามาในคำสั่งซื้อแล้ว ระบบจะสร้างเลขที่การชำระเงินขึ้นมาให้ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ทำการตรวจสอบหลักฐานการโอนเงินได้สะดวกและรวดเร็วค่ะ วิธีการตรวจสอบหลักฐานการโอนเงิน จะสามารถตรวจสอบได้ 2 รูปแบบ คือ สามารถตรวจสอบได้โดยการคลิกเข้าไปที่ไฟล์แนบนะคะ จากนั้นตรวจสอบสลิปการโอนเงินค่ะ และสามารถตรวจสอบได้โดยคลิกเข้าไปในเลขที่การชำระเงิน ระบบจะเด้งป๊อปอัพขึ้นมาให้ โดยแสดงหลักฐานการโอนเงิน และรายละเอียดของหลักฐานการโอนเงินนะคะ ส่วนนี้สามารถเลือกแท็กเข้ามาได้เลยค่ะ จะแสดงในคำสั่งซื้อนะคะ หลังจากตรวจสอบหลักฐานการโอนเงินแล้ว สามารถกดปุ่มยืนยันการชำระเงินได้เลยค่ะ จากนั้นกดยืนยันอีกครั้งนะคะ กรณีที่หลักฐานการโอนเงินมีข้อมูลไม่ถูกต้อง สามารถกดปฏิเสธได้เลยนะคะ กดยืนยันอีกครั้งค่ะ เลขที่การชำระเงินนี้จะถูกยกเลิก และจะต้องทำการเพิ่มรายการชำระเงินเข้ามาใหม่ในเมนูคำสั่งซื้อนะคะ ไปที่เมนูคำสั่งซื้อค่ะ จากนั้นกดคลิกเข้าไปที่เลขคำสั่งซื้อค่ะ ไปที่ปุ่มการชำระเงินค่ะ จากนั้นกดปุ่มเพิ่มรายการชำระเงินค่ะ กดเลือกรูปภาพเพื่อแนบสลิปการโอนเงินเข้ามานะคะ เมื่อแนบหลักฐานการโอนเงินเข้ามาแล้ว ให้กดปุ่มบันทึกค่ะ จากนั้นไปที่การชำระเงินนะคะ ระบบจะสร้างเลขที่การชำระเงินขึ้นมาให้อีกครั้ง ให้ทำการตรวจสอบ และกดยืนยันการชำระเงินได้เลยค่ะ สำหรับคำสั่งซื้อที่มาจาก sale page หรือช่องทางอื่น ๆ ที่เพิ่มเข้ามาในระบบ โดยยังไม่ได้ทำการแนบหลักฐานการโอนเงิน หรือสถานะการชำระเงินขึ้นว่าชำระบางส่วน ให้ทำการกดปุ่มเพิ่มรายการชำระเงินค่ะ จากนั้นไปที่แท็บดำเนินการ กดปุ่มเพิ่มรายการชำระเงินค่ะ จากนั้นให้ทำการแนบหลักฐานการโอนเงินเข้ามานะคะ หลังจากเพิ่มหลักฐานการโอนเงินแล้ว กดบันทึกได้เลยนะคะ ระบบจะสร้างเลขที่การชำระเงินขึ้นมาให้นะคะ ผู้ใช้งานสามารถทำการตรวจสอบหลักฐานการโอนเงิน และทำการกดยืนยันการชำระเงินได้เลยนะคะ หากผู้ใช้งานต้องการกดยืนยันหลายรายการ สามารถกดติ๊กเลือกหน้ารายการที่ต้องการกดยืนยัน จากนั้นกดปุ่มยืนยันการชำระเงินค่ะ สำหรับคำสั่งซื้อ COD จะสามารถกดยืนยันได้ก็ต่อเมื่อคำสั่งซื้อนั้นได้ทำการจัดส่งสำเร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้ที่แถบสถานะการจัดส่งนะคะ จะแสดงเป็นสัญลักษณ์สีเขียวค่ะ หลังจากที่กดยืนยันการชำระเงินแล้ว สถานะการชำระเงินในเมนูคำสั่งซื้อ จะเปลี่ยนเป็นยืนยันให้นะคะ และเลขที่การชำระเงินที่ถูกปฏิเสธ จะย้ายไปที่แถบถูกปฏิเสธ เลขที่การชำระเงินที่ได้ทำการยืนยันแล้ว จะย้ายไปที่แถบยืนยันนะคะ สำหรับวิธีการใช้งานเมนูการชำระเงิน มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
今日を自分らしくご機嫌に過ごしたい。取ること会うこと日々の小さな。